โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับมาอยู่กับผมนะฮะ Yos Kung วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม เล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับผม นะฮะ วันนี้เราก็จะมา เล่นลองแบบฝึกซ้อมๆเล่นดูนะครับผมแต่จริงๆผมเล่นเป็นแล้วนะผมเวลสิบหกแล้วนะฮะ ผมจะมาลองแอปอัดวิดีโอหน้าจอนี้นะครับ ว่ามันจะอัดได้นาน ไหมนะฮะหรืออัดดีเปล่านะฮะ ผมตั้งแต่ที่ผมอัดมานะมันก็ติดติดขัดขัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองอัดแบบนานๆนะฮะนะครับโอเคนะครับแข่งกับบอทนะฮะ เอาหนึ่งหนึ่งพอไม่นานนะฮะระดับ เริ่มต้นเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะครับก็ ผมก็แค่ลองฝึกฝึก คือไม่ได้ฝึกเล่นไงคือฝึกแบบ ฝึก มันก็คือจะทดลองครับผมทดลองแอปอัดวิดีโอหน้าจอนะฮะ นะครับ ลองดูว่ามันอัดได้นานไหมนะ ถ้าได้นานก็จะได้ใช้แบบตลอดไปนะฮะ โอเคนะก็วันนี้ มาเจอกับตัวนี่ฮะแทงนะฮะเอ้ย ชื่ออะไรไม่รู้ฮะเทคเทแทง ทิ้งทิ้งทิ้งแทงแทงไม่รู้ฮะ นะครับ อ่าไม่ค่อยออกในภาษาอังกฤษนะฮะไม่ค่อยเก่งโอเคเรามาดูกันว่ามันอัดได้อยู่หรือเปล่านะ นะครับขอให้มันได้นะฮะ อย่าดับเลยนะครับผม ง่วงนอนนะฮะนี่ก็เพิ่งอันนี้ก็กลับมาจากโรงเรียนนะฮะวันนี้ไปโรงเรียนมา วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับผมโอเคผมจะอัพท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับเราไม่ต้องเปิดเสียงดังมากเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าอัดอยู่ไหม โอเคอัดอยู่ครับผม ขอให้มันอัดแบบนี้ตลอดไปนะฮะ นะเรามาเจอตัวแทงนะเรามา ยังไงเราก็สู้ได้นะฮะดูสภาพก็รู้ แทงก็สู้เราไม่ได้เพราะเราตีเร็วนะฮะ เนี่ยโง่แล้วฮะ นะฮะ ธรรมดานะคนมันโหดนะ <laughs> โอ้ยไม่ได้โหดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อน ผมขอดูเลือดก่อนละกันดูเลือดเสร็จกันนี่ฮะ โอเคได้อันติไปแล้วครับผม เราจะจบอย่างรวดเร็วและไว นะฮะโอเค อืม ผมจะไม่ออกของซ้ำๆนะฮะ ขอโอ้โหเลือดเหลือเจ็ดนะฮะ เลือดเหลือเจ็ดนะฮะ โหเลือดเหลือแค่เจ็ดเองครับ แย่ฮะแย่ฮะแย่แย่แย่ เดี๋ยวดูแอปอัดวิดีโอกันอยู่ป่ะ โอเคฮะน่าจะอยู่ อ๋อกดผิดกดผิด ขอให้มันอยู่ตลอดเถอะ โอ้ย มันวิ่งตามเองครับมันแหลกมากฮะ ผมไม่รู้อะถ้าหนีตลอดผมก็ดันป้อมอย่างเงี้ยแหละนะฮะได้จบไปเลย ยิงได้ไหม เราไปเก็บเลือดกันนะฮะ กากที่ผายเลย ป้อมพังแน่ไม่สนหรอก อ่าไม่ตีก็ได้ ทำอย่างนี้ได้ไง เจออย่างนี้ก็ตายเลยครับต้องรู้จังหวะนะฮะผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ผมก็พอจะรู้จังหวะได้บ้างนะฮะ โอเค สภาพนี้ฮะไม่รอดแล้วครับผม ไม่รอดแล้วครับนะฮะโอเค ไม่รอด นะครับป้อมได้พังไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราดูแอปอัดวิดีโอจออยู่ น่าจะอัดมาได้ห้านาทีหรือยี่สิบเอ็ดแล้วนะฮะ วินครับชนะครับผมโอเค นะฮะ เราชนะอย่างรวดเร็วนะฮะ เฉียบไวนะฮะ ดูดิแอปอัดวิดีโอมันยังอัดอยู่ไหม เราให้บันทึกคลิปแล้วเราก็ไปดูกันว่ามันอัดอยู่เปล่าถ้าไม่อัดอยู่ก็ หรือว่ามันอาจจะแบบ อัดได้แค่หนึ่งนาทีสองนาทีแค่นั้นนะฮะอาจจะอัดได้ไม่นาน โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยถ้าใครเจอตัวผมเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวผมชื่อเนี่ย ผมเปิดชื่อดู ตัวผมชื่อยศนะฮะใครเจอก็อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะขอเป็นรูปกัน กดเปลี่ยนรูปกัน เดี๋ยวผมจะเอารูปนี้นะครับ เป็นรูปผู้หญิงนะ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ